ต้องดูที่ลูกก่อนลูกเนี่ยเราต้องเขียนโครโมโซมเป็นยีนด้อยว่า I เล็กกับ I เล็กนะครับซึ่งแน่นอนหนึ่งโครโมโซมมาจากหนึ่งยีนมาจากพ่อหนึ่งยีนมาจากแม่นะครับแม่เขาน่าจะเป็น I A I เล็กนะครับเราเรียกว่า A พันทาง I A เล็กแต่พ่อเขาเป็น I A I B เพราะเขาเป็นคนครบกรุ๊ป เอ บี เขาจึงไม่มียีน I เล็กมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลูกของเขาถูกไหมครับเพราะการจะเป็นมีลูกคนกรุ๊ป O ได้เขาต้องมีตัว I เล็กมาด้วยแต่เขาไม่มีอ่ะแสดงว่าเขาก็ปฏิเสธได้เพราะเขาไม่มี I เล็กนะครับ ข้อหนึ่งนะครับต่อข้อหนึ่งปฏิเสธได้ว่าไม่ใช่ลูกของเขานะเพราะเขาไม่ได้มียีน I เล็กนะครับ ต่อไปยี่สิบเอ็ดครับข้อความใดถูกที่สุด mutation นะครับอันนี้จะถามเรื่องการถ่ายทอดเนาะสรุปก็คือการกลายพันธุ์เนี่ยเราจะถ่ายทอดไปที่ลูกหลานได้หรือไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเกิดที่เซลล์อะไรถ้าเซลล์ร่างกายถ่ายทอดไม่ได้เซลล์สืบพันธุ์ถ่ายทอดได้ครูลองเล็ง choice ที่มีคำว่าเซลล์สืบพันธุ์ ข้อสี่เห็นไหมครับมีคำว่าเซลล์สืบพันธุ์จากโครโมโซมอะไรก็ได้แต่ขอให้อยู่ในเซลล์สืบพันธุ์เท่านั้นจะถ่ายทอดได้นะครับต่อข้อสี่ ยี่สิบสองครับข้อไหนผ่านพันธุวิศวกรรมอ่ะคำนี้แปลอีกอย่างว่า จี เอ็ม โอ นั่นเองนะครับคำเดียวกันเด้อ พันธุวิศวกรรมคือกระบวนการตัดต่อยีนก็คือสิ่งมีชีวิตที่ผ่านการตัดต่อยีนเรียก จี เอ็ม โอ คือคำคำเดียวกันหมดเลยนะครับงั้นเราต้องมาเล็งว่าข้อไหนล่ะที่ตัดต่อยีนถึงเราจะเรียกว่า จี เอ็ม โอ ได้นะครับตัดต่อยีนแปลว่าสิ่งมีชีวิตมียีนอื่นที่ไม่ใช่ยีนของมัน อ่ะลองดูในช้อยนะครับ เราลองเล็งดูว่าอันไหนที่มันมียีนไม่ใช่ยีนของตัวเองอ่ะข้อสอบมันจะบอกชัดอยู่แล้วเราไม่ต้องท่องว่าเอ้ยอันนี้เป็น จี เอ็ม โอ นะแต่มันจะบอกเราอยู่แล้วนั่นคือข้อ ข้อสามต้นฝ้ายมียีนของแบคทีเรียเห็นไหมครับเนี่ย จี เอ็ม โอ แน่นอนเห็นไหมครับขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าฝ้ายมียีนแบคทีเรีย ครับอันนี้เขาใส่ไปเพื่อต้านทานพวกหนอนเนาะเวลาหนอนเจาะหนอนก็จะตายนะครับเอาไปฆ่าหนอนฝ้าย บี ที บี ที ก็คือชื่อย่อของชื่อแบคทีเรียยาวๆนะครับแบค Bacillus thuringiensis นะครับฝ้าย บี ที ยี่สิบสาม ข้อใดเป็นพันธุกรรมที่อยู่บนออโตโซมออโตโซมโครโมโซมร่างกายเราไม่จำเราจำโครโมโซมเพศสีฮีจีรีบนะครับสีฮีจีรีบตาบอดสีฮีโมฟิเลียถามร่างกายตอบกและคอถูกไหมครับเราตัดฮีโมฟิเลียกับตาบอดสีเพราะเป็นโครโมโซมเพศไปแล้วตอบกไก่และคอควายแหเริ่มง่ายละ เอาออกซ้ำเริ่มง่าย ยี่สิบสี่ถ้าแม่กรุ๊ป A เอ บี ลูกกรุ๊ป A พ่อกรุ๊ปอะไรโอ้จะรู้ได้ไงเนี่ย แม่ เอ บี ลูก A พ่ออะไรได้บ้างนะครับ เออ อันนี้ต้องใช้จินตนาการใช้เซนส์ขั้นสูงมากนะครับ พ่อจะเป็นกรุ๊ปอะไรเป็น A เป็น B เป็น เอ บี เป็น O ได้ไหมนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างงงนิดนึงเนาะเพราะว่าอืมมันไม่ได้บอกว่าเป็นพันธุ์แท้หรือพันธุ์ทางนะครับ อ่ะลองดูบนกระดานเลยนะครับสรุปข้อนี้ก็คือเป็นได้ทุกหมู่เลือดเลยนะครับตอบข้อสี่เลยเป็นได้หมดเลยทุกกรุ๊ปนะครับเพราะว่าอะไรอ่ะลองดูนะครับเรามาดูที่ลูกก่อนเพราะฉะนั้นอ่ะลูกเป็นคนกรุ๊ป A แสดงว่า A หนึ่งตัวต้องมาจากแม่ถูกไหมครับอ่ะเราก็เดาก่อนว่าอ่ะ A ตรงนี้นะมันน่าจะมาจากแม่แม่น่าจะให้ A มาตรงนี้นะครับเราก็ลองมาดูว่ายีนที่เหลือเนี่ยถ้าลูกเราเป็นพันธุ์แท้ก็จะเป็น ไอ เอ ไอ เอ ลูกเป็นพันธุ์ทางคือ ไอ เอ ไอ เล็กเราต้องดูว่า ไอ เอ ควรจะมาจากใครได้บ้างแน่นอนพ่อ A จะเป็นไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าพ่อ B ได้ลูกเป็น A ได้เหรอ ถ้าพ่อเป็น B พันทางเราเขียนว่า I B I เล็กนะครับบังเอิญ I เล็กตรงเนี้ยอาจจะมาที่ลูกคนนี้ได้ถูกไหมครับเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสเกิดได้คือถ้าพ่อเป็น B แต่ B พันทางเขาให้ยีนด้อยมาที่ลูกก็เลยลูกเป็นแบบนี้ส่วน I นี้ A ก็มาจากแม่ถูกไหมครับลูกก็เลยเกิดขึ้นได้ A B A B มันมี A อยู่แล้วถูกไหมครับก็เกิดได้ล้านเปอร์เซ็นต์ O ก็ได้เพราะ O ก็คือ O คือ I เล็กกับ I เล็กนะครับ I เล็ก I เล็กตัวไหนตัวหนึ่งก็มาที่ลูกคนนี้ได้นะครับ I เล็ก I เล็ก สรุปคือเป็นได้ทุกข้อนะครับข้อนี้ค่อนข้างวิเคราะห์มึนเหมือนกันนะครับ เป็นได้ทุกหมู่เลือด เพราะว่า A กับ B มันมีโอกาสเป็นทั้งพันธุ์แท้และพันทางนะครับข้อสองไม่บอกเราต้องคิดทั้งสองอย่างเลยนะครับได้แท้ก็ได้ทางก็ได้นะครับ อ่ะขออนุญาตต่อเลยนะครับยี่สิบห้าข้อใดเป็นเทคโนโลยีที่เก่าแก่ที่สุดอันนี้เดาชาวบ้านก็ทำเป็นนะครับ ผลิตวัคซีน <laughs> ยากไปเนาะการหมักนะครับต่อข้อหนึ่งเอาหมักมาปลาลงปลาร้าไปก่อนเนาะนะครับเกาหลีก็หมักกิมจิไปก่อนนะครับทำได้หมดเลยยี่สิบหกครับสมบัติของฝ้าย บี ที คือข้อใดฝ้าย บี ที เมื่อกี้เราเจอในข้อยี่สิบสองไงนะครับข้อยี่สิบสองในช้อยสามที่เราบอกว่า บี ที เป็นยีนแบคทีเรียเพื่อต้านทานหนอนเจาะต่อข้อสามนะครับต้านทานหนอน ยี่สิบเจ็ดครับข้อใดทำให้เกิดการกลายพันธุ์สูงที่สุด เอาละงานเกษตรต้องมานะครับงานนี้นะครับติดตาต่อกิ่งตอนกิ่งเพาะเมล็ดอะไรกลายพันธุ์เหมือนจะง่ายแต่ยากนะครับตอนนี้ อ๋อเก่งมากครับครูใช่เลยเพาะเมล็ดเพราะว่า เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั่นเองครับใช่เลยเพราะว่าเพาะเมล็ดคืออาศัยเพศมันก็เลยกลายพันธุ์ได้ถูกไหมครับส่วนข้ออื่นเนี่ยยังไงก็เหมือนเดิมเพราะว่าเราไม่อาศัยเพศถูกไหมครับ ถ้าอาศัยเพศพันธุกรรมจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ยี่สิบแปดข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ เจอในคลอโรพลาสต์ถูกนะครับ ดี เอ็น เอ กำหนดโปรตีนถูกสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ ไม่เท่ากันถูกในเบสจับด้วยพันธะคู่ข้อที่ผิดนะครับอ่ะเบสใน ดี เอ็น เอ ชื่อว่าอ่ากวานีนกับไซโตซีนตรงนี้ผิดนิดนึงนะครับเป็นพันธะสามนะครับเป็นพันธะสาม เบสมีสี่ตัวถ้า A จะจับกันด้วยพันธะคู่กับ T นะครับเบส C ตามในโจทย์นะครับไซโตซีนกับเบส G กวานีนจะจับกันด้วยพันธะสามนะครับนี่เป็นเคมีนิดนึงเนาะเบสมีสี่ตัวและ A กับ T จะจับด้วยพันธะคู่ C กับ G จะจับกันด้วยพันธะสามนะครับ โอเค ยี่สิบเก้าอ่ะข้อนี้จะซับซ้อนนิดนึงเป็นหมู่เลือดแล้วก็ถามระบุเพศด้วยนะครับพ่อ B แม่ A ลูกชายกรุ๊ป O โอกาสที่ลูกคนต่อไปจะได้ลูกสาวกรุ๊ป O เท่าไหร่นะครับ อ่ะคุณลองเขียนข้อนี้ดูนะครับพ่อกรุ๊ป B แม่กรุ๊ป A นะครับลูกจะเป็นกรุ๊ป O เท่าไหร่ B แต่งงานกับ A ลูกเป็น O นะครับ แสดงว่าเราก็ต้องเขียนยีนเลยละเห็น B ปุ๊บครูใส่เลยครับ ไอ บี เห็น A ปุ๊บใส่ ไอ เอ นะครับแต่อีกหนึ่งยีนเราต้องลองวิเคราะห์ว่าเป็นพันธุ์แท้หรือพันทางเมื่อลูกเป็นลักษณะด้อย I เล็ก I เล็กแปลว่านะครับพ่อและแม่ต้องมียีนแฝงออกมาคือยีน I เล็กเราเรียกแบบนี้ว่าพันทางนะครับ B พันทางและ A พันทางมันก็เลยได้คนกรุ๊ป O ได้นะครับเขาอยากรู้ว่าคนต่อไปเราก็เอาสองอันนี้มาจับคู่กันนะครับ ไอ บี I เล็ก คูณ ไอ เอ I เล็กเราก็ไล่ไปเลยนะครับหน้าคู่หน้าหน้าคู่หลังหลังคู่หน้าหลังคู่หลังจับคู่กันให้ครบคู่นะครับ อันนี้ผมเขียนเลยนะครับ เราก็จะได้ออกมาสี่แบบอย่างนี้นะครับลองจับคู่กันเนาะหน้าคู่หน้า หน้าคู่หลังหลังคู่หน้าหลังคู่หลังก็จะได้ออกมาสี่แบบนะครับเขาถามคนกรุ๊ป O อ่ะแน่นอน O คือ I เล็ก I เล็กหนึ่งในสี่ส่วนนะครับหนึ่งในสี่ส่วนแต่ข้อนี้มันจะซับซ้อนนิดนึงก็คือเขาถามเพศด้วยอ่ะเขาบอกว่าโอกาสจะได้ลูกสาว กรุ๊ป O เท่าไหร่นะครับข้อนี้เรารู้กรุ๊ป O ไปแล้วว่าอ่ะ O เกิดขึ้นในหนึ่งในสี่ส่วนถ้าบอกลูกสาวแปลว่าแปลว่าอะไรเอ่ยโอกาสเกิดลูกสาว หมายถึงว่าโอกาสเกิดเพศใดเพศหนึ่งโอกาสก็คือหนึ่งในสองส่วนนะครับจะเกิดผู้ชายก็ครึ่งหนึ่งกดผู้หญิงก็ครึ่งหนึ่งนะครับโอกาสเท่ากันก็คือหนึ่งในสองแต่เขาถามพร้อมกันเลยต้องเป็นลูกสาวด้วยนะเป็นกรุ๊ปโอด้วยนะโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันเป็นกฎความน่าจะเป็นเอามาคูณกันนะครับโอกาสเกิดขึ้นพร้อมกันหนึ่งส่วนแปดนะครับนี่คือคำตอบหนึ่งส่วนแปด ถ้าเขาไม่ได้ถามเพศเราก็ตอบหนึ่งส่วนอ่าหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับถามแค่กรุ๊ป O แต่เขาอยากรู้ว่าจะได้ลูกลูกสาวและกรุ๊ป O ด้วยนะคือโอกาสเกิดขึ้นทั้งสองอย่างเราต้องเอามาคูณกันตอบหนึ่งส่วนแปดนะครับ คำนวณกันหน้ามืดเลยนะครับตอนนี้ <laughs> มีการเวียนหัวเกิดขึ้นนะสามสิบครับข้อใดถูกเกี่ยวกับการกลายพันธุ์นะครับ เกิดได้ทั้งระดับโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ ข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงเนาะเกิดได้ทั้งระดับโครโมโซมและ ดี เอ็น เอ เกิดได้สูงตามธรรมชาติที่ผิดนะครับธรรมชาติเกิดได้แต่เกิดได้น้อยมากนะครับเกิดได้ค่อนข้างน้อยในธรรมชาติส่วนใหญ่มันโดนรังสีโดนสารเคมีมากกว่าเนาะเกิดได้เฉพาะเซลล์ที่กำลังแบ่งตัวที่ผิดนะครับแบ่งไม่แบ่งก็กลายพันธุ์ได้ ทุกชนิดถ่ายทอดได้ผิดครับผิดคำว่าทุกชนิดต้องเซลล์สืบพันธุ์เท่านั้นจะถ่ายทอดได้นะครับ ข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับการโคลนอ่ะโคลนนิ่งเนาะนะครับถึงแกะดอลลี่การโคลนนิ่งนะครับข้อที่ไม่ถูกคือข้อสองนะครับเป็นการสร้างเซลล์สัตว์ใหม่โดยไม่อาศัยเซลล์สืบพันธุ์ผิดต้องอาศัยเซลล์ไข่นะครับ เราอาศัยแค่เซลล์ไข่แต่เราไม่อาศัยสเปิร์มนะครับเราต้องมีเซลล์ไข่ก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้เซลล์ร่างกายนะครับเอามารวมร่างกันเนาะนะครับเพื่อให้เกิดการโคลนนิ่งได้นะครับ จริงๆเราอาศัยแค่สองอย่างครับคือเซลล์ไข่กับเซลล์ร่างกายนะครับเซลล์ร่างกายคืออะไรก็ได้เช่นถ้าเป็นดอลลี่เขาเอาเซลล์เต้านมเนาะเอาเซลล์เต้านมมานะครับเราก็เอานิวเคลียสเซลล์เต้านมเนี่ยไปใส่ในนิวเคลียสของเซลล์ไข่ทีนึงแล้วก็ไปกระตุ้นให้แบ่งเซลล์นะครับแต่ยังไงยังไงก็ต้องอาศัยไข่แต่สเปิร์มเราไม่ใช้นะครับ สามสิบสองข้อใดข้อใดจะเป็นการดัดแปลงพันธุกรรมก็คือ จี เอ็ม โอ ครับข้อสามสิบสอง จี เอ็ม โอ เหมือนเดิม อันนี้ออกซ้ำคุณคุณเมื่อกี้ต่อข้อสามแบคทีเรียผลิตฮอร์โมนได้เพราะเอายีนคนใส่เข้าไปนะครับอินซูลินอินซูลินสร้างจากตับอ่อนนะครับเขาก็เอายีนตับอ่อนคนนั่นแหละไปใส่ในแบคทีเรียแบคทีเรียก็เลยสร้างอินซูลินได้ก็เราไปผลิตใน ยารักษาโรคนะครับเบาหวานเพราะว่าทำไมต้องใส่แบคทีเรียนะครับเพราะว่าแบคทีเรียแบ่งเซลล์เร็วมากเนาะมันเราจะได้ยีนได้ฮอร์โมนเยอะไงเราเลยไปใส่ในแบคทีเรียนะครับต่อไปสามสิบสามครับข้อไหนตรวจ ดี เอ็น เอ ไม่ได้นะครับ ตรวจโดยการใช้ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ไม่ได้อย่าลืมเขาว่าลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ คือต้องมาดูจากเซลล์นะครับใช้เซลล์ในการตรวจเพราะในเซลล์เรามี ดี เอ็น เอ อยู่นะครับ อืมเอาละเป็นข้อไหนดี เป็นข้ออันนี้ลวงนะครับข้อนี้ถือเป็นข้อสอบที่ลวงหลอกมากนะครับ ข้อสองอ่าใช่ลายนิ้วมือเพราะว่าลายนิ้วมือไม่ได้เกี่ยวกับ ดี เอ็น เอ ถูกไหมครับมันก็คือลายนิ้วมือเฉยลายนิ้วมือแฝงนะครับเขาเรียกลายนิ้วมือแฝงไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจเซลล์ไม่ได้ตรวจยีนนะครับส่วนคราบเลือดก็ตรวจได้นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็คล้ายๆเดิมนะครับสามีกรุ๊ป A ภรรยากรุ๊ป B ลูกคนแรกกรุ๊ป O นะครับผมขอดูอันเมื่อกี้เลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับพ่อกรุ๊ป A แม่กรุ๊ป B อาจจะเหมือนในตรงนี้นะครับเหมือนเขาเมื่อกี้สลับกันได้นะครับพ่อ A แม่ B แม่ B กรุ๊ปพ่อ A เนี่ยสลับกันได้นะครับถ้าลูกเป็น O เราต้องเดาว่าอ๋อมันต้องเป็นพันทางนะนะครับสถานการณ์นี้ถ้าคุณจำได้จะเยี่ยมมากเลยคือโอกาสที่เป็นพันธุกรรมแบบนี้ เท่านั้นที่จะได้ลูกครบสี่กรุ๊ปเลือดเลยคือพ่อกับแม่เป็น A กับ B พันทางลูกจะเกิดได้ทั้ง เอ บี A B O ครบหมดเลยก็คือหนึ่งในสี่ส่วนทุกทุกอันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบว่านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกกรุ๊ปหมดเลยนะครับอันนี้คุณครูจำเลยก็ได้ครับว่าถ้าพ่อกับแม่เป็น A พันทางนะครับถามว่ารู้ได้ไงว่า A พันทางเพราะว่าลูกเขาเป็น O เราเลยเดาได้ว่าลูกเป็น O เมื่อไหร่พ่อแม่ต้องมียีนแฝงเรียกพันทางโอเคนะครับนี่ผมขอไปเร็วเนาะตอบข้อสอบนะครับสามสิบห้า อันนี้จะผสมเยอะขึ้นนิดนึงละนะครับ จะได้ลูกฟีโนไทป์เด่นเท่าไหร่นะครับข้อนี้เดี๋ยวเราลองฝึกคิดพร้อมกันเนาะมันก็คือดูเหมือนจะยากนะครับแต่มันไม่ยากแต่ว่าเราทำสามครั้งแค่นั้นเองนะครับอาโจทย์บอกว่า A ใหญ่ B เล็กนะครับอ่าไล่ไปเนาะผมขอเขียนก่อนนะครับ ฟีโนไทป์เด่นคำว่าเด่นในที่นี้ก็คืออักษรต้องตัวใหญ่ถูกไหมครับอ่าถ้าผมเขียนก็คือเขาอยากถามว่าอ่าลูกแบบนี้นะจะได้ออกมาเท่าไหร่นี่เขาเรียกว่าฟีโนไทป์เด่นก็คืออักษรอย่างน้อยหนึ่งตัวต้องเป็นตัวใหญ่จึงแสดงออกลักษณะเด่นออกมาได้ถูกไหมครับถามว่าวิธีนี้เห็นยีนโอ้มันตัวอักษรเยอะแยะมากมายเราคิดจะยังไงนะครับเราจะคิดแยกครับคิดทีละคู่ก็คือเรา A ของยีนของพ่อกับ A ยีนของแม่เรามาคูณแบบนี้ก่อนนะครับ นึกออกไหมครับแหมหาอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิด A เสร็จละแล้วเราก็ไปคิด B ต่อคิดสี่ครั้ง <laughs> ข้อนี้ก็โหดเกินไปเนาะนะครับอ่าคิด A อ่ะแล้วก็ค่อยๆทีละ step นะครับ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A เล็ก A เล็กนะครับแล้วเราก็มาดูว่าอ๋อเขาอยากรู้ว่า A เด่นนะเขาว่า A เด่นก็คือต้องมี A ตัวใหญ่ เราจึงได้อัตราส่วนว่าสามในสี่ส่วนเราก็ได้ตัวที่หนึ่งมาละแล้วเราก็คิด B คิด C คิด D อย่างเงี้ยครับคิดทีละ step อ่าคุณลองลองลองทำดูนะครับ ต่อไปเอา B มาคูณกันนะครับ B เล็ก B เล็กกับ B ใหญ่ B ใหญ่นะครับ เรื่องพันธุกรรมก็จะบอกว่าไงดีคือต้องพยายามทำบ่อยๆนะครับก็จะได้เริ่มคิดเร็วขึ้นนะครับทำบ่อยๆ อ่ะคุณลองเช็คตามบนกระดานนะครับว่าเราได้เท่ากันหรือเปล่านะครับ อย่าง B ผมตัดเลยนะครับเพราะว่ามันได้เท่ากันเนาะมันได้ B ใหญ่ B เล็กแบบเดียวผมก็เลยเขียนแค่ตัวเดียวนะครับ ข้อสามก็จะเหมือน A เนาะ C ใหญ่ C ใหญ่ C ใหญ่ C เล็ก C ใหญ่ C เล็ก C เล็ก C เล็กส่วน D dog นะครับ D dog คูณกันก็ได้ D ใหญ่ D ใหญ่ D ใหญ่เล็กแล้วก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง D ใหญ่ D ใหญ่แล้วก็ D ใหญ่ D เล็กผมก็เลยเขียนครั้งเดียวนะครับมันคือซ้ำสองครั้งเนาะ อ่ะความหมายที่เขาอยากรู้ก็คือ B เด่นเราสังเกตว่าเราเขียนมาปุ๊บครูก็ได้ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ เล็ก B ใหญ่ เล็กเล็กซ้ำเดิมเนาะความหมายก็คือเกิดหมดเลยถ้าเราคิดมาก็คือสี่ส่วนสี่หรือหนึ่งส่วนคำว่าหนึ่งก็คือทั้งหมดเลยเด่นหมดเลยถูกไหมครับ B ใหญ่ B เล็ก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 ก็เด่นหมดนะครับส่วน C เด่นสามในสี่ส่วนนะครับ D เด่น D ใหญ่ D ใหญ่ก็เด่น D ใหญ่ D เล็กก็เด่น D ใหญ่ D ใหญ่ D ใหญ่ D เล็ก D ใหญ่ D ใหญ่ D ใหญ่เล็กซ้ำหมดเลยแปลว่าทุกอย่างเด่นหมดเรียกหนึ่งนะครับหนึ่งส่วน อ่าเพราะฉะนั้นเราอยากรู้โอกาสทั้งหมดเอาตัวเลขแต่ละตัวมาคูณกันนะครับเราก็จะได้คำตอบนะครับเอาตัวเลขแต่ละตัวมาคูณกัน เก้าส่วนสิบหกนะครับนั่นคือคำตอบตอบข้อสามนะครับสาม สามเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับสาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก เก้าส่วนสิบหกนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้เขาเรียกว่าผสมแบบหลายลักษณะคุณครูก็ให้คิดทีละคู่เอา A คู่ A B คู่ B C คู่ C D คู่ D แล้วเราก็หาอัตราส่วนเอามาคูณกันเราก็จะได้คำตอบนะครับ อ่ะเราไปสายหกเนาะสามหกจะยากนิดนึงนะครับ ตาปกติตาสีฟ้านะครับนายหล่อตาปกติตาสีน้ำตาลมีลูกคนแรกเป็นหนุ่มน้อยตาสีฟ้าและตาบอดสีโอกาสที่นางสวยและนายหล่อมีลูกคนต่อไปมีลูกสาวปกติตาเท่าไหร่ไม่ทำละเขานี้ <laughs> แค่เห็นโจทย์ก็ไม่อยากจะทำละนะครับ อ่ะข้อนี้โอเคแล้วนะครับเสร็จแล้วเนาะ จริงๆให้คุณครูคิดก็จะเป็นตรงนี้เป็นสี่ส่วนสี่อันนี้ก็สี่ส่วนสี่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเราทำเป็นหนึ่งมันจะได้คูณง่ายใช่ไหมถ้าสี่ส่วนสี่ขี้เกียจคูณเลขนะครับ อ่ะเดี๋ยวข้อนี้เราทำพร้อมกันนะครับข้อสามสิบหกเนาะถ้านางสวยลองหาพื้นที่เขียนนะครับนางสวยตาปกติสีฟ้าแต่งงานกับนายหล่อตาปกติสีน้ำตาลแสดงว่ามีสองเรื่องถูกไหมครับมีหนึ่งคือเรื่องตา บอดสีและสองคือเรื่องสีตาถูกไหมครับง่ายสุดคุณครูครับแบ่งกระดาษเป็นสองส่วนเลยนะครับถ้ามันถามสองเรื่องเราควรจะแยกคิดนะครับปกติข้อสอบมันควรจะถามแค่ข้อละเรื่องเนาะตาบอดสีก็หนึ่งข้อสีตาก็หนึ่งข้อแต่มันกลัวมันง่ายไปนะครับมันก็มาอยู่ข้อเดียวกันแต่วิธีการคิดจริงๆก็เราก็เหมือนทำสองครั้งนะครับแล้วก็ค่อยเอามาคูณกันนะครับอ่ะสมมุติด้านซ้ายอ่ะผมจะคิดเรื่องตาบอดสีนะครับด้านซ้าย ด้านขวาผมคิดเรื่องสีตานะครับตาบอดสีกับสีตาแล้วก็ลองเขียนว่าโจทย์บอกอะไรก่อนนะครับ อ่านางสวยตาปกติแต่งงานกับนายหล่อตาปกติแสดงว่าผู้ชายผมเขียนสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับผู้ชายตาปกติ แต่งงานกับผู้หญิงตาปกติทั้งคู่ ไหมครับแล้วบอกว่ามีลูกคนแรกนะครับเป็นหนุ่มน้อยตาสีฟ้าและบอดสีอ่ะมีลูกเป็นลูกชายบอดสีนะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะครับงั้นหลักการพันธุกรรมถ้าอยากจะง่ายขึ้นก็คือเราพยายามเขียนไปก่อน นึกอะไรไม่ออกเขียนไปก่อนครับแล้วเราค่อยๆมาไล่เขียนยีนอีกทีนึงผู้ชายปกติแต่งงานกับผู้หญิงปกติแต่ลูกชายออกมาบอดสีได้นะครับ ส่วนสีตาดูดูฝั่งสีตาบ้างนะครับสีตาบอกว่านางสวยตาสีฟ้าแต่งงานกับนายหล่อตาสีน้ำตาลนะครับ ผู้ชายน้ำตาลนะครับแต่งงานกับผู้หญิงตาสีฟ้ามีลูกคนแรกเป็นผู้ชายตาสี ฟ้านะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกเนาะเราก็ไล่เขียนนี้ไปก่อนนะครับอ่ะประเด็นความยากของพันธุกรรมก็คือแต่ละเรื่องเราใช้ตัวอักษรไม่เหมือนกันเลยนะครับมันก็เลยค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับสำหรับตาบอดสีเป็นยีนด้อยบนโครโมโซม X สีมีจีรีเวลาเขา